สุปฏิปันโน ภะคะวะโตพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเทนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม วาจายาวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคปุกมังปะกตังมยายังโทษล่วงเกินนั้น กาลันตะเลสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ พร้อมทั้งความเพียรล้างความเพียรชม พุทธาธิปวโรนาโถ พระพุทธผู้บรณา ธัมโมนาโถวรุตตโม พระปัจเจกพุทธสงฆ์สังโฆนาโถตโรมะมังเพราะพระสงฆ์ที่อนุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสิบข้อ มาโลกาสังฆพันตุมา อย่าเปิดโอกาสแก่
ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ในลำดับต่อไปก็จะเข้าสู่พิธีการเจริญพุทธมนต์เพื่อฉลองพระ
โต สัพเพ
ไปทางหลังไปทางหลังออกไปทางนอก
คะเม จารูเป
นี่นี่
คิเร
กองไว้
จาคาเม
กองไว้ยวด
ตรุวนะคะ
กองไว้ยวดเรื่อยๆมานี่
เน เคหะวัตุมิเก
อยู่นี่ไม่แห้งล่ะ
เต
ชา ก็ขอให้เกิดเดชเกิดอานุภาพเกิดอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เป็นสิริมงคลคุ้มครองปกป้องรักษาภัยพิบัติต่างๆอย่าได้มีเป็นมหาโชคมหาลาภแคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุขมีชัยชนะแก่ศัตรูผู้อาฆาตทั้งหลาย ในการจัดขบวนแห่ช้างก็ดีก็ขอให้เป็นสวัสดิมงคลดีไม่มีอุปสรรค ขอทวยเทพเทวาทั้งปวงได้โปรดประสิทธิ์ประทานพรลงมาให้ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิเลิศประเสริฐคุณทั้งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ บุญญานุภาพเทวานุภาพจงได้ประจักษ์ชัดและให้มีอายุยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและก็มีผู้คนหลั่งไหลมาเคารพนับถือสักการะบูชาให้ศักดิ์สิทธิ์ฤทธิเลิศประเสริฐคุณเป็นประจักษ์ชัดตามความประสงค์ทุกประการด้วย เถิด สาธุอุอะมุบะมุนมาสังฆาคูณคำอุอะมุบะมุนมาสังฆาคูณเกิดอุอะมุบะมุนมาสังฆาคูณมีมานะมีมาสัมปติมีมา อุอะมาอุนามามามีมาสัมปติมีมา มหามีมาสิทธิมหาโชคสิทธิมหาลาภสิทธิ สิทธิหายจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะมะพัทธะด้วยจะพักษะด้วยนะมะอาอุด้วยนะโมพุทธายะสุวรรณกัสสโปปุเรโตสัพพสัมปติปหุยังวราธาสีทัสสา หนิยสามหาสุขังวโนลามังเอหิลาพังสัจจะเตชังพาหุ สุวรรณทรัตตังจรวะไมหังเทหิสาสโตสุติเศรษฐีกินดาเสโรสุวรรณมามาอาคัจฉยะอาคัสหิสเพสนาพหุสนา อิทิสนาสเพสนาพระวันตุเตสุริจักมหาเทโรราชตามมาอาคัจฉยะอาคัสหิสเพสนาพหุสนาอิทิสนาสเพสนาพระวันตุเมวถาวัฏังมามา โภชนียมังพุทธภูธิตังจะมหาราภูพุทธธรรมโมจะมหาราพังพุทธสังฆิตาโหตุสุขีอัตนังปฏิหารันตุสุขีสุขี สาธุพุทธัจจะพุทโธโหมิธัมมัจจะธัมโมโหมิสังฆวังคาตุ เอวังคัตตุเอวังโหตุโหตุโนพันเตภควานะมามิสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการัง สาธุข้าพเจ้าขออาราธนาพระบริสุทธิคุณพระกรุณาธิคุณพระปัญญาธิคุณสมติงสัพพระบุเพนิวาสาพระกตปุญญกตาพระปุญญธรรมพระปุญญาสีลังพระเลิกเป็นแก้วเนรมิตสารพัดสรรพสิ่งเป็นเงินข้ามกำแก้วแก้วแหวนเงินทองแก้วจิตสู่ใจสู่รูปกายธาตุขันธ์อินทรีย์ชีวิตจิตใจแห่งมวลหมู่สัพพเวนยสัตว์สัพพเวนยสัตว์เสวยทิพย์สุขส่วนสาม ในความสมมั่งสมมีสมบูรณ์สมเต็มสมเพียงสมเพียงสมพรสมมาสมให้สมกินสมใช้สมองค์พระบรมสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มีจิตรู้ระลึกสำนึกคุณนอบน้อมกตเวทิตากตัญญูสัตย์ซื่อทำดีลดละกิเลสตนอด
คุณเจ้าทุกรูปนะครับพระสงฆ์องค์เณรดังที่หลวงตาได้แจ้งไว้เมื่อตั้งแต่เมื่อก่อนที่จะ อันนี้อันนี้ญาติธรรมจากสุพรรณบุรีจากสองพี่น้องสุพรรณบุรี คณะแม่ชีก็มากันสิบกว่าชีวิตนะ ทั้งคุณตาหัวหน้าคณะหัวหน้าขบวน นำพา สำหรับกับข้าวก็วางไว้ตรงนั้นก่อนนะรวมๆกันไว้ก่อนเดี๋ยวจะพาประกอบพิธีหรือ จะอยู่จนเสร็จงานพรุ่งนี้ด้วย อยู่จนเสร็จงานพรุ่งนี้ ตอนนี้พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับเนาะในฝ่ายเจ้าภาพปราสาทผึ้ง ในเรื่อง ขั้นตอนต่อไปไม่ เอาตากล้องก็เตรียมแผนกล้องออกแผนกล้องไปแล้วนะตากล้องแผนกล้องไปแล้ว อ่าตอนนี้ให้เจ้าภาพปราสาทผึ้งจุดธูปไปปักไว้ทุกคนเลยแล้วก็กลับมานั่งที่เด้อ เอาทุกคนเลยเจ้าภาพญาติโยมขยับมาข้างหน้าเลยขยับมาเลยนะที่อุ้มผ้าไตรมานะนะขยับมาตรงด้านหน้าที่ว่างๆเลย ขยับเข้ามาด้านในอีก ลูกเนนเลยมาทางนี้ลูกเนนถอยมาทางนี้ ลูกเนนถอยมาทางนี้เออ เออพอออกคุณแม่เจ้าภาพผ้าไตรก็ขยับเข้ามานะไม่พอก็ได้ไม่ให้เขาได้เดินเข้าเดินออกเนี่ยพ่อ ถอยออกมาอีกนิดนึง เอาเรียกเอิ้นมาพสจหน่วย พหน่วย เออหาที่เอาเองเนอะ โอ้หลายคือกันนี่โยมแม่คือโบมาทางนี้นะนี่ทางด้านในนี่ยังว่างนี่นี่ นี่ทางด้านนี้นี่ อ้อมมาอ้อมมายังมีเวลา อ่ากรุณาเคลื่อนรถด้วยนะ บยห้าศูนย์เจ็ดแปดอีซูซุแล้วก็บนเก้าสามห้าโตโยต้ากรุณาเคลื่อน นี่นั่งด้านได้หมดเลยนี่นั่งได้หมดเลยโยมแม่นั่งได้หมดเลยเด้อ เออเพื่อนบอกเป็นอย่างกลับไปก็ค่อยซักเอา
เคลื่อนมาพี่เด้อมีไงเด้อเออเคลื่อนเอากันเคลื่อนเอากัน
นี่นั่งได้สุดเลยนี่โยมแม่นั่งได้อ้อมไปเลยนะนี่นะถ้าเต็มก็ด้านข้างต่อพระอาจารย์สมยศดูแลด้วย โอ้เยอะนะเจ้าภาพเยอะมากเลย นะเจ้าภาพเยอะมากเลย อายแม่ถอยได้ไหมแม่ชีเราถอยได้ไหมมันว่างข้างในอยู่แม่ชีแม่ขาวเราขยับได้ไหม ขยับได้ไหม อาขอความกรุณาหลายๆสาธุผู้ขยับก็ขอให้รวยให้รวย เออ แม่แม่ว่าแม่วราพรขยับเข้ามา นะเอาเจ้าหน้าที่โรงครัวตอนแรกว่าไม่ให้เก็บสำรับกับข้าวตอนนี้คงต้องเก็บแล้วนะเพราะว่าดูๆแล้วคงไม่สะดวกไม่คิดว่าญาติครัวแม่ครัวด่วนเลยเด้อ พ่อครัวแม่ครัว นะขยับสำรับกับข้าวไปเก็บเลยเด้อ ด่วนๆเลย เข้าทางด้านหลังฝรั่งนะเข้าทางด้านหลังฝรั่งใครต้องต้องจะช่วยก็เอาเลยเด้อ อาญาติโยมเจ้าภาพเข้ามา อ่ะตอนนี้ก็คงจะหมดแล้วเนาะคงจะหมดแล้ว ก็ขอความพร้อมอีกนิดนึงตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังลำเลียงสำรับกับข้าวออก ออกทางด้านในนู้นยังว่างเยอะนะทางด้านในนู้นยังว่างเยอะ อ่าตากล้องก็หา
ขอโอกาสเป็นประชาสัมพันธ์สวรรค์ <laughs> โซ่สวรรค์ แปดสิบแปดปีเสียงยังดีไปยังเก่งทำบุญถ้าไก่ของเพิ่นเบิดเลยเดี๋ยวเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เป็นนี่ยังพ่อใหญ่นี่แหละยังหลวงพ่อใหญ่นี่แหละ หลวงปู่ออนสาเป็นพ่อเป็นแม่อยู่ตอนนี้ แปดสิบแปดปีไม่ว่า เขาอยากอายเพิ่น น่าจะหุ้นหุ้นอยู่น่าจะยังคืนอยู่ แปดสิบแปดปีเพิ่นทำบุญหลายสอดสร้างสร้างห้องใหญ่สร้างกองใหญ่ สร้าง มีแต่แนวใหญ่สร้างบุญใหญ่นี่ผ่าไกลร้อยก็ผืน